นิวคาสเซิลค่ะครูป้อมอยู่นิวคาสเซิลนะคะ ตอนนี้มายืนอยู่หน้า ไชน่าทาวน์หรือ เมืองจีนของนิวคาสเซิลค่ะ เขาจะมีประตูเป็นจุดสังเกตเลยค่ะ ทางเข้าไชน่าทาวน์ คนจีนเนี่ยเมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไปสร้าง พื้นที่ของเขานะคะ แสดงว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกลมเกลียวกันเลยล่ะ อันนี้ที่เห็น หน้า ผับหรือว่ารีสอร์ทชื่อชื่ออเล็กซานเดอร์ข้างหน้าเนี่ย จะเป็นกำแพงเก่า เห็นไหมคะ กำแพงเก่า เดี๋ยวครูป้อมจะให้สังเกตนะคะ โอเค อันนี้เป็นกำแพงเก่านะคะ เขาก็รักอนุรักษ์ไว้ แล้วก็นี่จะมีอีกจุดหนึ่ง ที่น่าสนใจเลยแหละ ก็คือ ตรงข้ามกับกำแพงเก่าค่ะ จะเป็นสนามบอลค่ะ ของ แม่เอ่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นี่คือสนามบอล และตอนนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ครูป้อมจะให้สังเกตก็คือที่เนี่ยค่ะธรรมดาอังกฤษเนี่ย เขาถ้ารถไฟใต้ดินเนี่ย เขาจะใช้ underground แต่ที่นี่ใช้คำว่า metro ค่ะ ฉะนั้นถ้าเราจะขึ้นรถไฟใต้ดินเราต้องสังเกตตัว M นะคะ สังเกตตัว M สำหรับเมืองนี้ เพราะว่าเมืองแต่ละเมืองอ่ะเขาก็จะมีระบบ ของตัวเอง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเอกชน ดำเนินการค่ะ เมืองนอกเนี่ยเราจะเห็นคนถีบจักรยานค่อนข้างเยอะนะคะในเมือง อ่า อ่า โอ้ นี่ขนาดเป็นเมืองฝรั่งนะเนี่ย ไชน่าทาวน์ยังเขียน เป็นภาษาจีนเลย เป็นภาษาจีน ที่ครูป้อมให้ดูป้ายเนี่ยมันมีคำว่า Gateshead เมืองนิวคาสเซิลเนี่ยค่ะ มันจะมีสองส่วน โดยมีนิวคาสเซิล กับเกตเฮดมีแม่น้ำไทน์ ที่เป็นแม่น้ำที่อยู่ตรงกลางระหว่างเกตเฮดกับ นิวคาสเซิล Newcastle เนี่ยรวมสอง สองพื้นที่คือ Newcastle กับ Gateshead แต่ว่ารวมเรียกว่าเมือง Newcastle ค่ะ อ่า หน้าประตูจีนก็ต้องมี สิงโต อ่า นี่ไชน่าทาวน์ แล้วอันนี้ เห็นคำว่า North East Chinese Association ไหมคะ แสดงว่าคนจีนที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็น เขาเรียกว่ากลุ่มคนใหญ่นะคะ ขนาดว่ามี Association ตอนนี้มีมีมีอะไรบางอย่างที่ น่าสนใจค่ะ เกี่ยวกับสิงโตลองทายนะคะ สิงโตนี่มีสองตัว สิงโตมีสองตัว ใครที่ไปเมืองจีนหรือว่าไปไอ้ ที่ปักกิ่งอะค่ะ ก็จะเห็นสิงโตเนี่ย แต่ก็ต้องจะเห็นทุก ทุกแห่งที่ที่หลายๆแห่งที่เป็นของคนจีนนะคะ ครูว่ามีคำถามค่ะว่าสิงโตตัวเนี้ย ข้างหน้าเราเนี่ย นะคะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย มีคำตอบไหมคะ โอเคค่ะ ต่อไป สิงโตตัวนู้น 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 เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ติ๊กตอก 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 ครูป้อมเฉลยค่ะ สิงโตตัวนี้เห็นไหมคะว่าเท้าซ้ายเขาเหยียบบนอะไรคะ ไม่ใช่เหยียบ เอาเท้าวางบนอะไร วางบนลูกค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย เพราะว่าสิงโตตัวเมียเลี้ยงลูก ขณะที่ สิงโตตัวผู้ จะเอาเท้าวางบนลูกบอล ซึ่งก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องของกิจกรรมอื่น นะคะ ที่ไม่ใช่การดูแลลูกเป็นหลักค่ะ <laughs> ครูป้อมคนนางฟ้าค่ะ รายงานจากนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็อยู่หน้า China Town Chinese Gate แล้วก็พอเข้าไป แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเป็น China Town ทั้งหมดค่ะ